มาต่อแถว
ครับอันนี้กำลังทำฉลากนะครับ
แล้วใช่ไหมมันยังไม่มี
ทำฉลากให้เด็กๆจับนะครับ
มันยังไม่มีไอ้อะไรนะ
เราจะแจกขนมอีก
ไอ้มันยังไม่มีไอ้
เราจะเอาให้หมดนะใหญ่
มันมีแต่นั่นมันยังไม่มีเขียนอ่ะ
อันนี้ทำเป็นกิจกรรมให้เด็กได้จับนะครับ
เอาไปแจกเอาขนมกัน
แถวเดียวแถวเดียว เร็วแถวเดียวเร็วเร็วแถวเดียวเร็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 ว
ต่อคิวเอาขนมอีกไหม
เอาเร็ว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 แจกขนมเค้กเร็วเร็วเร็ว
แจกอย่างนี้ก็ได้ครับ
เร็วต่อแถวต่อแถว ต่อแถวเร็ว
มาเร็ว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 อยากแจกอยากแจกเร็ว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 
เร็วเร็วเร็วอยากแจกเค้กเต็มทีแล้วเร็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 ว แถวเดียวแถวเดียว
นี่ครับต่อให้เด็กๆต่อแถว
แถวเดียวเร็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 ว
ทำขนมเค้กนะครับนี่
ไลฟ์สด
เค้กน่ารับประทาน
ครับตั้งเลย
ไม่ถ่ายครับต้องลง YouTube ครับ
แจก
ครับ
โอ้ดีค่ะดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเพิ่ง
เอาอะไร
แจกรอบนี้เราแจก
มาเห็นเนี่ยนะ
ครับ
แจกรอฉลากรอบใหม่
เห็นแต่เขาเล่าให้ฟังแต่ไม่เคยเข้ามาดู
ผู้ใหญ่
ขอเป็นหนึ่งแถวนะครับขอเป็นหนึ่ง
เฮียแกไปเล่าให้ฟังโอ้เราต้องไม่มีใครไปดูเขา
ผู้ใหญ่ เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่งนะ
เลย
เด็กได้ขนมเสร็จให้เดินออกนี่แล้วทางนี้ผู้ใหญ่ก็จะแจก
เพราะว่า
กติกา
พัดเราก็ไม่มี
เดี๋ยวแป๊บ
ฟังกติกานะ
เอายังไงเดี๋ยวขนมแจกไหม
เร็วเร็วต่อแถวเร็ว
รับขนมเสร็จไปรับขนมเค้กต่อ
อ่ะได้ไปยืนตรงนี้คนนึงแหละค่ะใครก็ได้ไปยืนตรงนี้คนนึง
เข้าใจไหมไปขวามือของตัวเองไปขวามือของตัวเอง
ได้
ต่อแถวเดียวนะจะได้เร็วๆ
นะครับให้เด็กๆต่อแถว ทำขนมเค้กนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเต้นรอก่อน
จัดที่ก่อนจัดที่ก่อน ผู้ใหญ่อย่าพูดอย่างนั้น
อดใจรอสักครู่นะ
ระหว่างรอเนี่ยดูอยู่นะใครเต้นใครเต้นใครเต้นเก่งเดี๋ยวมีรางวัลให้อีก
มีรางวัลพิเศษอีกด้วยนะครับ
เต้นหน่อยเต้นหน่อยแล้วเต้นหน่อยเอา
เต้นเด่นนะครับมีรางวัลพิเศษ
เร็ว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 
มีรางวัล
เร็ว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 
ไอ้นี่ลงก่อนได้ไหม
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเก็บลงก่อนเดี๋ยวเก็บลงก่อน
เอาใครเต้นเต้นเร็วจะแจกขนมแล้ว
อ่ะ เร็ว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 
เอา
เดี๋ยว
เร็ว
เด็กๆเต้นหน่อย
แจกเดี๋ยว
เด็กๆเราต่อแถว นะครับเพื่อที่จะมารับขนมเค้กนะครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
เป็นกิจกรรมวันเด็กนะครับของ
เดี๋ยวรอบนี้จะมีขนมมีปีโป้
หมู่บ้านเคหะชุมชนสูงเนินนะครับ
แล้วก็มีเค้กจากทาง
เอาลงก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อันนี้คนละรอบคนละรอบ
เอาเต้นเต้นลูก
กติกานะครับ
คนละรอบ มันจะปวดหัวมันจะเยอะ
รับแล้ววนออกทางขวามือ
เดี๋ยวนะทุกคนรับของจากตรงนี้แล้วเดินไปตรงนี้จับรับเค้กนะคะอย่าเพิ่ง
โอเค เดี๋ยวรอผู้ใหญ่เตรียมเค้กให้ก่อนแป๊บนึงนะ
เอาก่อน
รอเค้กก่อนนะครับ
รอเค้กสักครู่นึง
เอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
เออเออเออ
เดี๋ยว
แป๊บนะคะเด็กๆรอน้ำขวดแป๊บ
โอเคเดี๋ยวเราแจกพร้อมน้ำขวดด้วยไหม โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอบนี้พิเศษหน่อย มีทั้งขนมมีทั้งเค้กมีทั้งน้ำอัดลม
มาเลยครับ
โอเคนะ
มาเลยครับ
ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ใครอยู่บ้านเนี่ยขอเสียงหน่อย ไม่ดังเลยขอเสียงหน่อย
เอาอะไรวะ ฮะจะรออะไร ฮะ เอาขนมโอ้โห เอากล่องมาใส่เลยเหรอ
ครับ เอาไปบ้านด้วย
ก็เป็นบรรยากาศ ของเรานะครับวันนี้เป็นงานวันเด็กนะครับได้จัดกิจกรรมให้กับวันเด็กของเราที่ ชุมชนเคหะสูงเนินนะครับ
3 ขวดจ้า
ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ช็อกโกแลตให้1ถุงใครเต้นสวยเร็วเร็ว อ่ะ อ่ะเร็วเร็ว เร็ว อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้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  โอ้โหนี่อย่าไปยอมอ้าวถูกใจจัดไปคนละ1 ขวด คนละ1 ขวด น้ำหมู1 ขวด น้ำลงมาแล้วนะครับน้ำลงมาแล้วน้ำลงมาแล้ว เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่บอกแล้วว่า รอแล้วพิเศษแน่นอน
โอเคได้ค่ะ
โอเค
ถอยหลังหน่อยนะถอยหลังนิดนึงค่ะ
ใหญ่แจก
เฮ้
ไม่เดี๋ยวจะดันออกมาอย่างนี้เลย
กติกานะครับ
จะได้ครบทุกคน
น้องๆรับขนม หันขวารับเค้กรับน้ำ
นี่มีเยอะแยะครับ
ขอพื้นที่หน่อยนะคะเด็กๆ
ยัง
สนับสนุนโดยผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่ของเราผู้ใหญ่บ้านคนสวย
หนูเอาขนมก่อนค่ะ คอยยื่นให้เด้อ
นะครับขนมเค้กของเราน่าอร่อยมากครับโอ้โหสีสัน นี่ฮะ
นี่แหละอบอุ่นนี่แหละอบอุ่น
เชิญค่ะพร้อมแล้วค่ะ
โอเค
ครับพร้อมยัง
ครับ
เอาน้ำค่ะ แล้วก็ไปเข้าแถวใหม่นะคะ ไปเลยลูกเดินมานี่ลูกเดินมานี่เดินมานี่เลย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  คนนั้นมาคนนั้นมาไปแล้ว
ให้แล้วให้แล้วยายช่วยก็ได้
ไปเลยลูกหอบไปเลย ยาย
ขวาเลยนะครับ
ถ่ายรูปหน่อยพี่เล็ก
เค้กเละหมด
อย่าลืมนะ มีถุง
ขนมมาให้ยาย
น่ารัก รับของแล้วก็หันขวารับเค้กรับน้ำ
ทิศทางนะคะเดี๋ยวไม่แจกค่ะคนละปีนะเนี่ยห่างกัน10
โอเค
ปี
จะได้กันทุกคน เมื่อกี้มีน้ำอัดลมด้วยนะครับ
ต้องหาถุง ไปเดินไปเร็วๆนะคะ ไปให้เป็นแถวเป็นแถวแถวไปเลยค่ะ
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
จะได้กันทุกคนนะลูกนะ
ไปออกไปทางนู้นเลยนะคะ เดินเลยนะลูกถ้าหล่นแล้วไม่ต้องเก็บนะลูกเอาใหม่
ใครเป็นเด็กดีขอให้ได้เกรด4ทุกวิชา
ระวังหมวกเค้ก
เดี๋ยวเหยียบนะครับได้กันทุกคนนะครับ
ขนมเค้กวางไว้ เค้กด้วยช่วยน้องถือหน่อย
ค่อยๆทยอยเดินเข้ามานะครับ
วันนี้มีพี่ๆใจดีมาแจกของเราด้วยนะครับ โอ้ลูกสาวบ้านนาเกษตรพันธ์ใช่ไหมครับ น่ารักน่ารักครับผม ใจดีด้วยครับใจบุญด้วยครับ
พี่นิด พี่นิด ยายปอยบอกว่าให้ไปเอาโทรศัพท์เดี๋ยวเกิดมันหาย
ยายปอยจะมาแล้วไปเอาแทน
ฮะ ยายปอยแกมาแล้ว
อะไรจ้าคุณจ๋อย ฮะอะไรจ้า
ไม่เอาให้จับลูก สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีจ้าก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน
จ้า
ไปมามาออกมาหนี
ยายนิด เด็กยังเหลือเยอะนะน้ำจะพอไหมแป๊บซี่ยังเหลืออีกเยอะนะโอ้เยอะเลย
เฮ้ยเอ็งเอาอะไรเยอะจังวะเนี่ย
เยอะเยอะ
นี่นะครับเด็กๆต่อแถวกันยาวเลยครับนี่ นี่ครับเด็กๆของเรามาเยอะแยะเต็มไปหมดทั้งเด็กและผู้ใหญ่ทั้งผู้ปกครองของเรานะครับ วันนี้มาเต็มเลย
น้องๆหนูๆคนไหนครับเต้น
ขนาด จะว่าเคหะก็เป็นหม้อข้าวพี่ใหญ่เนาะแต่เคหะเขาไม่มีงบให้เรานะคะเมื่อก่อนที่มีนะคือหนึ่งเมื่อก่อนพี่ใหญ่เก็บค่าขยะอบตและส่วนต่างพี่ใหญ่ก็มาบริหารเรื่องหลอดไฟเรื่องอะไรตรงนี้พอตรงนั้นเราจบไปบางทีลูกบ้าน
เค้กค่ะวันเกิดเด็กๆค่ะวันนี้เราหาเค้กมาให้
ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับเนี่ย
รถกระเช้ามาใส่ แต่หลอดเป็นของเราเขาจะถามว่าเรา
ผู้ใหญ่หมู่บ้านเรา
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้าน
มีปัญหา
ผู้ใหญ่บ้านอุตสา
วันนี้มีผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านอุตสา ยังสาวยังสวยอยู่เลยครับนี่ครับ
เราอยากให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาดูแลเพราะว่าอย่าลืมว่า700หลังคาเรือนนะคะ เดี๋ยวสมัย ไม่กี่วันพี่ใหญ่ก็จะย้าย
ฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับฝั่งนี้มีอะไรบ้าง ฝั่งนี้แจกอะไรบ้างครับเนี่ย ฝั่งนี้แจกอะไรบ้างครับ
อ๋อฝั่งนี้
ฝั่งนี้อะไรบ้างครับ
จับฉลาก10 บาท10 บาท
จับฉลาก10 บาท10 บาท10 บาท
100
นี่ได้รางวัลใหญ่นะครับ
ดีมากออกไปให้คนอื่นต่อเห็นไหม10 บาทได้ตั้งเยอะของเธออีกหนูรออีกอันนึง เก่งมากเก่งมากโอเค78
ช่วงพักลุ้นกิจกรรมสลาก10 บาท มา10 บาทของแจกทุกรางวัล
มาต่อแถวต่อแถวต่อแถว
นี่
ครับแล้วก็ออกไปให้เพื่อน
ผัดกันผัดกันผัดกัน
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะนำงบที่ได้เนี่ย ไปพัฒนาหมู่บ้านกันต่อ นะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า วางไว้แถวคือ เบอร์ 12ของใครเมื่อกี้แล้วพอจับฉลากเสร็จก็เดินมาเอารางวัล มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
นี่ครับเราจะจับฉลาก10 บาทนะครับเพื่อบำรุงสถานที่และ
หนู5 ใบ
เอาไว้พัฒนา เคหะของเรานะครับ
คนละสอง เดี๋ยวถือไว้อย่าเพิ่งเปิดนะถือไว้พ่อ จับอันนึงเดี๋ยวทอนก่อน ไปสองอันเอาหยิบมาเลยสองอัน แล้วก็ไปเอาฉลากทางนู้น
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นต่อแถวก่อนต่อแถวก่อน
สองอันหยิบค่ะหยิบ
ต่อแถวต่อแถวเร็ว
หยิบค่ะหยิบยังเดี๋ยวหนูหยิบให้ เดี๋ยวให้คุณหยิบเองก็ได้ ของหนูโอเค มาหยิบเอาหยิบเอา สองอันนะหยิบเอาหยิบเอา หยิบเอาสองไม้ลูก
ใจเย็นนะครับใจเย็นครับใจเย็น
ได้
เอาเนี่ย สองนะ เอาจับเอาจับเอา สองอันจับเอา
094
เอาสองอันสองใบแล้วเอามานี่เอามานี่
ใบสองอันเข้าไปนู่น
ค่ะ469
469
ค่ะ499
094 469 4996
40 บาทเนาะ
สองอัน
เอาไปไหนลูกชายไอ้ลูกชายเอามาเอา
ของขวัญ10 บาทราคา10 บาทครับ
นโมไปนู่น
ของขวัญราคา10 บาทครับ
รอก่อนรอก่อน
ใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนนะ
คนไหนได้แล้วให้เพื่อนเข้าบ้างนะ
นี่เอา22
ของขวัญราคา 10 บาทนะครับชิ้นละ 10 บาทนะครับ
ของ
อันนี้71 71
เบอร์2
นี่71นม1แพ็ค
โอเคตะกร้าออกไปพี่เข้ามา
เบอร์25 เอาไปทางโน้นลูกไปทางโน้นเลย
บรรยากาศภายในงานนะครับวันนี้วันเด็กนะครับเป็นบรรยากาศ วันเด็กแห่งชาตินะครับชุมชนเคหะตำบลของเราได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับ
63เอาไปเลย6แล้วก็18 18เจอไหมจ๊ะ18
ไม่ได้
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
แล้วพออันนี้
อย่าเพิ่ง
ก็เป็นคนแบบ
มาเอารางวัลไป
อยากลูกอีบุกมาก
โอเคคำถาม
ยังไม่ได้อะไร เด็กค่ะ
วันนี้วันเด็กวันเด็กของแท้ครับ
เป็นผู้ใหญ่แล้วนะเป็นเด็กนะวันนี้
จะบอกว่า
อยากเป็นเด็กค่ะ
อย่างครับคำขวัญประจำจังหวัดนครราชสีมาครับ
หิวหรอหิวจังหิวอะไร เอาแก้วลูกอะใส่อะแก้วน้ำเปล่ามีไหม
ไอ้ใครจัดการเสื้อแดงนี่นะ
แนบแนบแนบเจ้า มาด้วย
เจ๊
รางวัลใหญ่
เจ๊จะไปบอกลูกเจ้าไว้เจ๊ เจ๊จ๋าจัดการลูก
อ๋อเมื่อคืนได้ยินอยู่นะ
เลือกอะไรก็ได้สองชิ้นเลือกเลย จะหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งอะไรก็ได้ โอเคอันนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งคำใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้
อูสู้ๆนะอู
คำถามที่สอง จะถามว่า
ยกมือเลยอ้วน
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วยกมือคนแรกแล้ว
2 บวก 2 บวก 2 ลบ 2ได้เท่าไหร่
4ครับ4
อันนี้ก่อน
เร็วมากกว่าเข้าเลยมากเก่งมาก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้เขาบอกก่อน
ถูกไหม2บวก2เท่ากับ บวก2ลบ2โอเคถูกต้อง เลือก2ชิ้น ไม่ลูกใครวะ
ลูกใครวะ
หนูอยากได้กระปุกออมสินอะไรลูก กระปุกออมสินถามคำถามให้หน่อยอยากได้
อยากได้กระปุกออมสินใช่ไหมจะถามว่าคำขวัญวันเด็กประจำปี 2567
ยาก
ยากไม่ได้
ได้
โอเค
บอกให้ฟังหน่อย
ไม่จอ
<laughs>
สร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย
เก่งมากครับเก่งมาก
เลือกสีเลือกสี
น้องขอ
เก่งมากเก่งมาก
สีชมพู
เก่งจังเลยเนี่ย
ไปอย่างเร็ว
เก่งมาก
เก่งเก่งเก่ง
คำถามนะยกเร็วนะหนู แต่ถ้าหนูยกไม่เร็วเดี๋ยวพี่ใจอ่อนกับพี่ให้เอง ยังเอาก่อน ลงอยากให้ได้ทุกคนอ่ะ
เจ็บใจ
เจ็บใจอะไรปู
ปกติ รู้เรื่องการเมืองใช่ไหม
รู้ครับ
แล้วเราจะถามแล้วเด็กน้อยเขาจะตอบถูกไหมเนี่ย
น่าจะถูกนะ
เอางี้ดีกว่าเอาง่ายสุดไหนใครอายุ3 ขวบไหม ใคร3 ขวบยกมือขึ้น
3 ขวบ
ใคร3 ขวบ ใจใหญ่จังน้อง ใคร3 ขวบยกมือขึ้น เดินมาข้างหน้า ใคร3 ขวบยกมือขึ้นเดินมาข้างหน้า
อ้วนนี่เดินไปลูกเดินไป
เดินมาชิดเลย น้องมาชิดเลยน้องหนูมาชิดเลย3 ขวบ ใคร3 ขวบมาข้างหน้า มีใครเล็กกว่า3 ขวบอีกไหม
นี่
มาใครเล็กกว่าซอยหนึ่งมาเอ้ยไม่ใช่เล็กกว่า
ซอยสาม
มาใครเล็กกว่า3 ขวบก็มา
ใครเล็กกว่าซอยหนึ่งไม่มีแล้วมั้ง
มา เรามาน้องมา เดี๋ยวใครที่อายุเกินถอยหลังไปนิดนึงให้น้องก่อนให้น้องเล็กก่อน ให้เลือกหนึ่งชิ้น ให้เลือกหนึ่งชิ้นให้น้องๆเลือกหนึ่งชิ้นจะเอาอะไร เอาทีละคน เอาอะไรครับ อันนี้ก็ได้นะฝั่งนี้ก็มี เอาไหนเอาแก้ว
แก้วสีเขียว
ขอบคุณครับก่อน น้องเอาอะไร เอาอะไร หยิบเลยน้องเอาอะไร หนูอยากได้อะไร อยากได้อะไร
เอาแก้วสีแดงครับ
เอาแก้วสีแดง มีสีชมพูได้ไหม
ขอบคุณครับก่อนเอาแก้วหรือจะเอาเค้ก
เอาไปเถอะ น้องเอาอะไรหยิบเลย
ประชาสัมพันธ์นะครับระหว่างนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับ
เอาเร็ว
คนที่มาร่วมงานแล้วก็กินอาหารนะครับฝากทิ้งขยะให้เป็นที่ด้วยนะครับ
ใช่ไหมครับ
ทิ้งขยะให้กับถุงขยะด้วยนะครับ จะมีถุงขยะให้ตามจุดนะฮะยังไงแล้วฝากทิ้งให้ด้วยนะครับ
อ้วนเอาอะไร น้องอ้วนเอาหมู ใครจะเอาดินสอสี โอเค น้องอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ครับ ฮะ6 ขวบ รอบน้อง3 ขวบหมดยังได้รับหมดแล้วนะ เอาอะไรเอาอะไร เอาอะไร โอเค มาเร็ว เฮ้ยลุงขอทำกิจกรรมหน่อยดิ ลุงจะไปอะไรตรงอื่นก่อนเดี๋ยวขอทำกิจกรรมให้เด็กก่อนไปนั่งพักก่อน อย่าวุ่นวาย ไป
ใส่น้ำไม่ใส่น้ำ
โอเค เดี๋ยวพอดีเมื่อกี้ทางพี่เติ้ลบอกว่าท่าน ผู้ใหญ่บ้านประจำหมู่ 4ของเรานะครับมาร่วมกิจกรรมด้วย เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับมากล่าวอวยพรกับทางน้องๆสักหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับเพราะว่าถือว่าวันนี้เราได้จัดกิจกรรมเนี่ยเราก็ได้รับแรงสนับสนุนจาก หลายๆฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านเองหรือว่าจะเป็นจากทางอบต.จากทางผู้ใหญ่บ้านเองก็ได้รับ เรียกว่าได้เมตตาเราเนาะให้ ของเนี่ยมาสนับสนุนกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับยังไงเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้ใหญ่กล่าวอะไรกับน้องๆสักนิดนึงก่อนที่จะให้ผู้ใหญ่เลือกแจกของ ปรบมือต้อนรับผู้ใหญ่บ้านของเราด้วยครับ
สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันของพวกเราเนาะเป็นวันของเราของวันของเด็กๆทุกคนเนาะ ดีใจนะดีใจที่ชุมชนเคหะแห่งชาติเนาะ มีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยสำหรับเด็กๆนะเพราะที่ผ่านมา เรายังไม่ชัดเจนเนาะยังไม่ชัดเจนเรื่องคณะกรรมการเรื่องอะไรหลายๆอย่างเวลาเราจะทำอะไรก็ยังไม่มีศูนย์รวมตอนนี้ถือว่าเรามีคณะกรรมการที่ชัดเจนเราก็ทำอะไรได้ที่ เป็นรูปธรรมนะคะค่ะจ้ะเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ เด็กๆฟังเนาะ
เด็กๆเงียบก่อนเงียบก่อน
เงียบก่อนครับเงียบก่อน
วันนี้เนาะวันนี้นะพวกเราก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานในหลายหน่วยงานนะที่พี่ผู้ใหญ่กระจายข่าวไปเนาะพอกระจายข่าวไปก็ตรงนู้นก็มาช่วยตรงนี้ก็มาช่วยแล้ววันนี้ใครได้ไปอบตมั่งมาพวกอบตวันเนี้ย ใครได้ไปอบตบ้างนะอบตนากลางเนาะเขาจัดทุกปีนะที่อบตนากลางนะก็ทุกคนสามารถไปได้นะไปร่วมกิจกรรมไปรับของขวัญไปอะไรหลายๆอย่างนะที่อบตนากลางนะวันนี้นะคะท่านนายกนะท่านก็ กล่าวไว้แล้วแหละว่าท่านจะมานะแต่อาจท่านจะมาช้านิดนึงนะคะติดภารกิจท่านอยากมานะท่านบอกแล้วว่าท่านจะเข้ามานะ วันนี้นะคะผู้ใหญ่ก็มีของขวัญมาฝากเด็กๆนะเป็นขนมเค้กนะเป็นขนมเค้กก็จะมีทีมงานมาร่วมด้วย